สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี แดนไกลด้วยนะครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลแบงค์นะครับนี่ สวัสดียามเช้าขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเจอเดแสงสว่างเหมือนดวงอาทิตย์นะครับนี่เจอจรัสเป็นเช้าวันใหม่ในการทำงานอีกวันนะครับนี่ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีงามนะครับ วันนี้ก็มาอีก มาสะสมไว้นะครับนี่ตุนเสบียงไว้สำหรับหน้าแล้งนะครับ แปลงนี้นู่นครับยาวไปนู่นครับ แปลงนี้ก็สี่ไร่ครับสี่ไร่สี่ไร่สิบห้าพันนะครับนี่ก็ไม่ไกลครับ กิโลหนึ่งนะครับนี่อยู่อยู่ใกล้ๆโรงเรียนที่ปามี่เรียนนะครับนี่อยู่ติดกับโรงเรียนที่น้องปามี่เรียนนะครับนี่น้องเกมบุ๋มเรียน ไม่ไกลตุนเสบียงไว้แล้วครับนี่ อีกแปลงหนึ่งจะแรงไปข้างหน้านะครับแรงไปข้างหน้าเราก็ต้องเตรียมเสบียงไว้ให้เพียงพอนะครับเรื่องอื่นไม่ต้องสนใจนะครับขอให้มีแต่หญ้าให้ช้างกินก็พอนี่นะครับ วิถีชีวิตเราต้องคิดก่อนนะครับนี่เราต้องคิดให้รอบคอบว่าข้างหน้านี้แรงไปหน้านะครับเมษาเราก็ต้องเตรียมเสบียงไว้ครับนี่อีกส่วนหนึ่งก็คุ้มอยู่นะครับ ไม่ไกลนะครับนี่ไม่ไกลระยะทางกิโลหนึ่งนะครับ กิโลหนึ่งกิโลเดียวนะครับ อ้อยนานะครับ อ้อยนาเตาสามเจ้าของเขาจะลุนะครับลุทำนาปีนี้เขาให้เวลาถึงสิ้นเดือนมีนานะครับนี่สองเดือนอ้อยช้างกำลังกินนะครับนี่หนาครับหนาหนาตาไม่บางครับส่วนนี้ก็ตกไร่ละสี่พันคะแนนก็ถือว่าคุ้มนะครับนี่เพราะระยะทางไม่ไกลนะครับไม่เปลืองน้ำมันเยอะ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับลงมือก่อนครับเนี่ยขออนุญาตทำงานก่อนครับนี่ถ้าได้พอประมาณนะครับนี่เหนื่อยครับเหนื่อยหอบหอบ <coughs> พักก่อนครับพักก่อนตัดไปตัดมาเจอเจอเต่าครับตัวหนึ่งน่าจะวางไข่นะครับนี่เจอน้องเต่าครับน้องเต่า มองเห็นไหมครับ ตาเป๋วครับตาเป๋วเลย นี่ครับนี่ นี่ครับ อาจจะมา อาจจะมาวางไข่นะครับนี่ดูท่าแล้ว น้องเต่าน่าจะมาขึ้นวางไข่ครับขอมีโชคมีลาภนะครับนี่ ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีโชคมีลาภนะครับนี่ นี่ กระดุกกระดิก นะครับ เขาน่าจะมาขึ้นวางไข่อยู่นะครับนี่ดีแล้วมองเห็นนะครับ จับดูนะครับดีแล้วไม่เจอมีดนะครับ มองเห็นเสียก่อน ก็จะมีลำลำห้วยอยู่อยู่ใกล้ๆนี้นะครับ น้องเต่าน่าจะมาขึ้นวางไข่ นี่ครับ ใช้มีดตัดนะครับใช้มีดตัด ใช้พระตัดเพราะลกครับลกใช้เครื่องไม่ได้นะครับมาคนเดียวครับ หน้าที่คนละหน้าที่นะครับแม่ควานก็ทำหน้าที่อีกอย่างหนึ่งครับ ดูน้องๆนะครับดูลูกๆพ่อควานก็จะมาตัด เรื่องอาหารช้างครับวันนี้แบ่งหน้าที่กัน แต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับนี่ มันจะลกนะครับมันจะลก ลกมากนะครับนี่ ตัวอ้อยกำลังพอดีนะครับ ช้างกำลังกินครับอ้อยประมาณนี้นะครับไม่แก่เกินไป นี่ครับหนาอยู่ครับหนา จะหนา มีทั้งอ้อยมีทั้งหนูก็มีนะครับหนู แต่น่าจะย้ายถิ่นแล้วนะครับ มีคนมาดักอยู่นะครับนี่ ลงมีอีกสักแป๊บนะครับ เดี๋ยวก็ได้เอาขึ้นรถนะครับ นี่นะครับหน้าที่ ที่ต้องรับผิดชอบนะครับเนี่ย สู้ไม่ถอยนะครับสำหรับช้างนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นรถแล้วนะครับนี่ รถก็ไปที่ช้างกันเลยนะครับนี่ แป๊บเดียวนะครับอ้อยนานะครับนี่ ถือว่าคุ้มนะครับ คุ้มกับการลงทุนเพราะไม่ไกลนะครับนี่ คุ้มไม่คุ้มไม่รู้นะครับขอมี เราคิดเผื่อวันเดือนหน้านะครับ อาหารก็จะหายากนะครับเราคิดเผื่อไว้ นี่นะครับ ไปกันเลยนะครับไปที่ช้างกันเลย มาถึงบ้านกันแล้วนะครับนี่ แค่นี้นะครับตัดไม่เยอะนะครับนี่ ตัดเยอะจะเหี่ยวทิ้งเฉยๆนะครับอ้อยไม่ไกลนะครับก็เลยตัดไม่เยอะนะครับ นี่ ยูทูบ อ่ะนี่นี่นี่อีกกี่สั่ง เฮ้ เออ กุดกุด นี่อาจารย์เออ ตื่นมาก็มาเลยยิ้มหวานหน่อยครับยิ้มหวานหน่อยครับ อยากขับรถเลยนี่ เอาขนุนก็เสียงเร็วๆนุนกินอ้อยไหมเสียงไหม นุนเลย ดีไหม ถึงครับมาสืบเลยอ้อยไว้หวานนะครับ อาหารไว้ก่อน เรียกมาเลย เสียงดังเลย นี่นะครับสืบเพิ่มความหวานนิดๆนะครับ ก็อ้อยอยู่ไม่ไกลนะครับเลยเลยตัดมาไม่เยอะนะครับนี่มันจะเหี่ยวทิ้ง ไม่ใช่ระยะไกลนะครับระยะทาง ถ้ากินอ้อยเยอะขมับเขาจะเริ่มบวมนะครับพลายโค้ก กินพอสมควรนะครับช่วงนี้ กินพอประมาณ กินแบบคงตัวครับพออยู่ตัว ไปเพิ่มความหวานเยอะไม่ได้ เดี๋ยวระทึก ขนุนของเรา เริ่มโตเป็นหนุ่มนะครับรูปร่าง เริ่มยืดเนื้อยืดตัวแล้วครับนี่ ดูท่านะครับ ตอนนี้ก็ความรักความผูกพันครับความไว้ใจ ไว้ใจซึ่งกันและกันใจแลกใจนะครับ อันนี้ได้ใจไปเลยครับขนุนไม่กี่เดือนนะครับนี่สร้างความคุ้นเคย ขี้เล่นนะครับขี้อ้อน มาอยู่กับเราแค่ไม่กี่เดือนนะครับนี่ ไม่ใช่ว่าอยู่มาตั้งแต่เล็กนะครับนี่เขาขี้อ้อนขี้เล่นนะครับนี่ ก็ด้วยความรักความผูกพันด้วยความ เอาใจใส่นะครับนี่ เราอาศัยใจแลกใจนะครับการดูแลช้าง ใช่ไหมหนูน หนูนเอ้ยเป็นเด็กดีนะหนูน หนูนเอ้ยเป็นเด็กดีนะหนูน เมื่อวานก็ได้ขัดแต่ขนุนครับไม่มีเวลาครับวันนี้ก็จะ เรือพายโค้กนะครับยังไม่ได้ขัดเมื่อวานเล่นดินเต็มนะครับเล่นโคลน ก็จะขัดผิวขัดดินเอานะครับ ไม่ขัด เนื้อหนังจะไม่สะอาดนะครับ จะไม่สวยผิวจะไม่สวยนะครับนี่ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวช้างของเรานะครับ นี่คือวิถีชีวิตนะครับที่ต้อง มัน มันอยู่ในสายใยครับสายใยความรักความผูกพัน ที่มันอยู่ในสายเลือดนะครับนี่ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็มีโชคมี บารมี กูประกรรม บารมีช้างสาร ที่ได้ดูแลปกป้องคุ้มครอง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอสมหวังดังปรารถนานะครับบุญกุศลเกื้อหนุนหนุนนำ ก็ขอให้หลานของ พี่ยานะครับหายเร็ววันเร็วคืนนะครับ บารมีช้างไปช่วยคุ้มครองปกป้องด้วยนะครับสิ่งไหนไม่ดีก็ปัดเป่าออกจากเนื้อจากตัวนะครับนี่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ